ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนั้นเพื่อนคลิปนี้มาดูเด่นบนนั้นเพื่อนนะ มาดูเด่นบนไปได้ทุกหลักนั้นเพื่อนนะ สองสูตรสูตรหนึ่งมี3ตัวสูตรหนึ่งมี5ตัว5ตัวนี้ก็เข้า1ถึง2ตัวนั้นเพื่อนนะอย่างน้อยตัวหนึ่งต้องมาที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ ต่อไปไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้3ตัวมาตัว5ตัวมาตัวถึง2ตัว ถึง3ตัวก็มี เราก็ห้ามไม่ได้นั้นเพื่อนนะ ดูต่อนั้นเพื่อนนะ <coughs> สูตรนี้เพิ่ง ถ่ายให้เพื่อนดูงวดแรกนะเพื่อนนะเพราะว่าผมเพิ่งจะวงไปสูตรฝั่งซ้ายมือสูตรฝั่งขวามือยังไม่ได้วงให้เพื่อนดูไปพร้อมกันเลย ก่อนเข้าดูแนวทางฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับใส่เพื่อนมันจะอยู่ช่วงไหนก็ไม่รู้ พอดีเลย77ดึงขึ้นไปหน่อยนึง พอแล้ว สูตรฝั่งซ้ายมือนี่3ตัวมาตัว ถึง2งวดที่ผ่านมามา2ตำแหน่งนั้นเพื่อนนะเลข6งวดแรกนี่เข้าครบ3ตัวบนนี่ก็3ตัวบน เลข1เลข2ครบ3มางวดถัดมานี่เข้า2ตัวบน ฝั่งนี้เข้าตัวเดียวเข้า4ไม่มี8ได้2ตัวบนนั่นเพื่อนนะ งวดถัดมาเอา8หลักร้อยฝั่งขวามือ ฝั่งซ้ายมือ มันเข้า6ตัวเดียวไม่มีเลข3มา3ตำแหน่ง มาตำแหน่งเดียวมาตำแหน่งเดียวมาตำแหน่งเดียว งวดถัดมาได้9หน่วย ได้10ได้ร้อย ครบ3ตัวบน2สูตร สูตรเดียวได้3ตัวบนนั่นเพื่อนนะ เบิ้ลหน้าอันนี้ก็ครบ3ตัวบน เลข0ได้2ตัวบนนั่นเพื่อนนะไม่มีเลข7ไม่มีเลข7งวดถัดมาในเลข7อยู่นี่ เลข7อยู่นี่เลข3อยู่นี่ครบ3ตัวบน งวดถัดมาเลข8เลข9มา100 110ครบ3ตัวบนอยู่ฝั่งนี้ งวดถัดมา ฝั่งนี้ได้2ตัวบน ฝั่งนี้ ได้2ตัวบนฝั่งนี้ได้100กับ10ฝั่งนี้ได้10กับหน่วย หน่วย10 100อีกฝั่งหนึ่งครบพอดี ได้100กับหน่วย ได้หน่วยกับ10ครบ3ตัวบน ได้หน่วย ได้หน่วย ได้ร้อยครบ มาดูงวดถัดมา งวดถัดมาได้3มาหลักร้อย ได้3มาหลักร้อยเลข8มา10มาหน่วยครบ3ตัวบน งวดถัดมาได้เลข9เลข9มาหน่วย ได้หลัก10ได้2ตัวบนหลักร้อยไม่มี ไม่มีเลข3งวดถัดมาได้เลข ได้10ได้10ได้10ตัวเดียวนั้นพ่อนะ ตัวเดียว ไม่มี3ไม่มี2ได้5ตัวเดียว งวดถัดมา2 3มาร้อยมาหน่วย9มาครบ3ตัวบน มา10ร้อยหน่วยอยู่นี่ ครบ งวดถัดมาได้หน่วยฝั่ง ซ้ายมือนี้ได้หน่วยฝั่งนี้ได้10ไม่มีร้อยได้2ตัวบน สูตรเข้าเราก็จับไม่ถูกนั่นเพื่อนะถ้าจับถูกก็ได้ อย่างนี้ได้2ตัวบน ได้4เข้าแค่2ตัวบนนั้นเพื่อนะไม่มีหลักร้อยงวดนี้ มาดูงวด ถัดมาได้5ได้5ได้2ไม่มี8ได้2ตัวบน5มา2มา ไม่มี8ได้6มา10ได้5มาหน่วยได้หลักร้อยด้วย ครบ3ตัวบน8มาหลักร้อย6มา10 5มาหน่วย ครบ งวดนี้ ได้หลักร้อยฝั่งขวามือนี้ หลักร้อย หลักหน่วย หลักร้อยไม่มี10เพื่อนได้คู่ทาง ไม่มี10ไม่มี5งวดที่ผ่านมา ดูถึงงวดสุดท้ายเลย ดูถึงงวดสุดท้ายเลย งวดที่ผ่านมาฝั่งนี้เข้า2ตัวเข้า6เข้า2ตัวเข้า2ตำแหน่ง ฝั่งนี้มาตัวเดียว เลข4ครบ ครบ3ตัวเนี่ย ผมดูก่อนจากนี่ผมเปิดดูที่ผมถ่ายให้เพื่อนไป เลข4นี่ไปชนหลัก10ถ้ามานั้นเพื่อนนะเลข4นี่ไปชนหลัก10เลข7จะไปชนหลักหน่วย ถ้ามา ฝั่งนี้ไม่ได้ชนให้ ไม่รู้จะไปที่ไหนบ้าง จะมาไหม จะครบไหมงวดต่อไปเนี่ยงวดที่ผ่านมาไม่ครบก่อนหน้านู้นมาครบอยู่ครบ2ตัวบนอยู่หลายงวด มีงวดที่ผ่านมาไม่มีหลัก10ไม่มีหลัก10ไม่มีหลัก10อยู่2งวด ได้คู่ทาง2งวดงวดนี้ จะได้อะไรเพื่อน ไปชนหลัก10ตัวหนึ่งไปชนหลักหน่วยตัวหนึ่ง ถ้าเลข4นี้ไปหลัก10ถ้าไม่มาก็ ไม่เห็นนั่นเพื่อนนะ ตัวนี้เหมือนกัน ในสูตรนะไปชนหลักหน่วยผมเปิดดูหลักหน่วยเราที่ผมถ่ายเห็นเพื่อนไป แต่แต้มมันก็มีนั่นเพื่อนนะแต้ม1ก็มีนะ7บวก4ได้1ก็แต้ม1ก็มีหรือจะมาทั้งคู่ตัวนี้ฝั่งนี้จะมาหลักร้อยไหมเพื่อน ผมก็ไม่รู้นั่นเพื่อนนะ แต่ที่แน่ๆคือ3ตำบลผมงวดนี้ผมเขียนว่าได้ชุดเดียวละงวดนี้ ผมหาหลักร้อยหา หลักสิบหลักหน่วยแต้มร้อย แต้มร้อย แต้ม110ผมเหลือตัวเดียวงวดนี้ แต้มหลักร้อยกับหลักสิบนั่นเพื่อนนะ ลักษณะ คนเข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้ 1x 2x 3x นี่เขาจะควบ3ตัวบนอย่างนี้นั่นเพื่อนนะ ผมเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกหลักร้อยกับหลักสิบบวกกันเนี่ย คู่นี้ในบวกกันเนี่ย ผมเอาคู่นี้บวกกันผมได้ตัวเดียวนั่นเพื่อนนะ ผมได้ตัวเดียว ผมเหลืออยู่แต้มเดียว ผมเอาหลักร้อยกับหลักสิบบวกกันงวดนี้ผมเหลือตัวเดียว หลักสิบหลักหน่วยผม จับเข้าแต้ม ผมตัดด้วย110ร้อยหน่วยถ้าผมจับ10หน่วยเข้านั่นเพื่อนนะเม็ดเดียว คอยดู อันนี้ถือว่าเด่นบนนั้นเพื่อนนะไม่รู้จะไปหลักไหน แต่ตามสูตรที่ผมถ่ายเห็นเพื่อนไปตัวเลข4เนี่ยไปชนหลัก10เลข7ไปชนหลักหน่วย แต่ผมบวกเข้าแต้มแล้วหลักร้อยก็หลักร้อยก็หลักสิบหลักร้อยก็หลักสิบบวกกันผมเหลือแต้มเดียว เอาหลักร้อยกับหลักสิบบวกกันเหลือแต้มเดียว แล้วนี่จับแต้ม2ตัวบนให้อยู่จับแต้ม3ตัวบนให้อยู่มันได้ไหม เอา110ร้อยหน่วยมาบวกกันเสร็จแล้วมันลงตัวไหม ถ้าลงตัวงวดนี้เม็ดเดียว ฝั่งนี้ก็ต้องเข้าตัวถึง2ตัวฝั่งนี้ก็ต้องเข้าตัวถึง2ตัวจะเป็นตัวไหน สูตรยาวๆสูตรยาวๆ4 ปีของเรานั่นเพื่อนนะเด่นบน เดินยาวเป็นร้อยงวด ผมยังไม่ถ่ายนั้นเพื่อนนะ แล้วก็เด่น10หน่วย ข้อมูล10หน่วยผมยังไม่ถ่ายนั้นเพื่อนนะ เอาไว้หลังบ้าน เอาไว้หลังบ้านนั้นเพื่อนนะ หน้าบ้านเราก็ถ่ายพวกนี้ไป หลังบ้าน เพื่อนไม่อยากจะ คุยหลังบ้านก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็เดินไม่ยาวนั้นเพื่อนนะเดิน20กว่างวด21งวดผ่านไป22งวดนี้จะเข้าไหมทั้งสองสูตรเดินพร้อมกัน ถ่ายพร้อมกันเดินพร้อมกันเขียนพร้อมกัน ลองดูนะเพื่อนนะ เลข5ตัวกับเลข3ตัวเด่นบน มาได้ทุกหลักนั่นเพื่อนนะ เพื่อนเลื่อนไปดูนั่นเพื่อนนะ พอเลข4นี่ ไปชนหลัก10เราตัวหนึ่งจะมาไหม เลข7ไปชนหลักหน่วยเราตัวหนึ่งจะมาไหม แต้มร้อย เอาหลักร้อยกับหลัก10บวกกันงวดนี้ผมเหลืออยู่แต้มเดียวนอกนั้นติดดับหมดติดดับของผมหมดติดดับ เอา2ตัวบวกกันติดแต้มดับแต้มดับผมก็ไม่เอา คลิปนี้ ก็ มาเอาแนวทางให้เพื่อนไป3ตัวมาตัว3ตัวมา1ตัวนั้นเพื่อนนะมา1ตัวถึง2ตัวบางงวดถึง3ตัวถึง3ตำแหน่ง บางทีเลขเบิ้ลก็มา งวดที่ไม่เบิ้ล งวดที่ไม่เบิ้ลมีไหม งวดที่ไม่เบิ้ลไม่มีมีแต่เลขเบิ้ลเท่านั้นที่มา3ตำแหน่ง ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือนี่ เลขไม่เบิ้ล894มาครบ388มาครบเลขเบิ้ล เดี๋ยวพอฝั่งนี้ มีแค่นั้น มี2งวดที่ครบเลขเบิ้ลงวดหนึ่ง388กับเลขไม่เบิ้ล เลขไม่เบิ้ลมีเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลมี3งวด779ก็มาครบ377ก็มาครบ894ก็มาครบ แล้วก็2227มาครบ388ก็มาครบฝั่งขวามือ งวดหน้าถ้าเบิ้ล ก็ลองดูนะเพื่อนนะ ไม่เบิ้ลก็หามอะถ้าไม่หามก็มาตรง มาอย่างละตัวแค่นั้นแหละ เลขมันมีแค่นั้นนั้นเพื่อนนะไม่มีมาเกินนั้น ถ้าไม่เบิ้ลก็หามถ้าไม่หามก็มาอย่างละตัว ผมกล้าท้าได้เลย ถ้าเบิ้ล เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง ก็ดู คลิปนี้เท่านี้เพื่อน15 นาทีพูดไปก็แค่นั้นแหละ สูตรเดินมา21งวดนั้นเพื่อนนะสองสูตรนี้ สูตรเดินมา21งวดแต่ก็มาทุกงวดงวดนี้หน้านี้จะมากี่ตัว หรือจะมาอย่างละตัวก็ไม่รู้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ